สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้ณัฐมีรถสวยๆนะคะ สไตล์ผู้บริหารมานำเสนอให้ได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Camry 2.0G ปี 2016 นะคะ ราคาค่าตัวอยู่เพียง 629,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถสวยๆ คันนี้ไปใช้งานเลยนะคะ เป็นรถสีเทาดำนะคะ นานๆจะเข้ามาทีด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนะ098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะ 5กไก่พสำเภา8971 กรุงเทพมหานครนะคะโลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียม โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆนะคะ โคมใสๆสวยๆเลยนะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้าให้ฝั่งละ 1 จุดมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ ได้รถสีเทาดำนะคะ สีสวยๆนะคะ ดูแลง่ายอีกหนึ่งสีนะคะสำหรับล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะน็อต5รูนะคะ โลโก้ตรงกลาง ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมเลยนะคะ ไม่มีเรื่องน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รอยซีลเดิมๆนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้างนะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เส้นใหญ่ ๆนะคะ เอกลักษณ์ของแคมรี่เขาเลยนะ กระจกเดิมแท้โรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันภายในกันบ้างนะคะสำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะ ลูกค้าเลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ ไม่เยอะเลยนะ อยู่เพียง 139,013 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์ก็ไม่อย่างแน่นอนนะ มือจับประตูด้านในนะคะ ลูกค้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้4บานเลยนะคะ ดีไซน์ในส่วนของลายไม้นะคะ เพิ่มความหรูหราความมีระดับมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะคนขับเนี่ยสามารถเซตปรับระดับได้ด้วยนะคะ ลูกค้าปรับระดับเซตไว้ได้เลยนะเบาะคนขับนะคะ ลูกค้า ฟังก์ชันเนี่ยถือว่าได้มาครบเลยนะคะ เป็นกุญแจ keyless นะคะ ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกุญแจ keyless start มือ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะคะ มีระบบกันลื่นไถลให้ด้วยนะ ในส่วนของพวงมาลัยรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้เลยนะคะแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ ลูกค้าเกียร์ออโต้นะคะ ดีไซน์ในส่วนของลายไม้นะคะ ตรงกลางคอนโซลนะคะ เพิ่มความหรูหรามาให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของที่ชาร์จแบตนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้โทรศัพท์มือถือรุ่น iPhone นะคะ สามารถวางนะคะ ชาร์จแบตตรงนี้ได้ด้วยนะคะ มีเต้ารับให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของฝ้าเพดานนะไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆเลยนะคะ ฝ้าสวยๆนะคะ เบาะนะคะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะหนังสีเบจนะ เบาะไม่มีช้ำเลยนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมเลยสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ คันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ ใครใช้ก็มีระดับนะ ออกได้ทุกอาชีพเลย เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้า ดอกเบี้ยช่วงนี้ถูกด้วยนะ เริ่มต้นอยู่เพียง 4 ปี 2.59% เท่านั้นนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมาเลยนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆ นั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้2ฝั่งนะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีแอร์ด้านหลังให้พร้อมเลยนะคะ ส่วนเบาะด้านหลังนะคะ ตรงกลางนะ ลูกค้าสามารถดึงลงมานะคะ เป็นที่พักแขนนะคะ ที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วเขาก็มีประตูลับนะคะ นี่ทะลุไปยังห้องเก็บสัมภาระด้านหลังได้เลยนะคะ ลูกค้า สวยๆหรูๆเลยต้องแคมรี่นะคะ มีม่านหลังไฟฟ้านะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กดปุ่มด้านหน้านะคะ ตัวม่านก็จะขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะคะหรูหรามีระดับเลยนะคะสำหรับแคมรี่นะคะ ใครใช้เนี่ยไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ แล้วก็มีม่านบังแดดนะคะ ลูกค้าตรงประตูด้านหลังทั้งสองฝั่งได้เลยนะคะ เป็นแบบอัตโนมือเนาะก็คือดึงขึ้นดึงลงกันเองเลยนะคะคันนี้สวยๆเลยนะใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ สีนี้นะสวยนะคะ ลูกค้าได้เป็นสีเทาดำด้วยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ ถ้าสนใจนะคะ ณัฐยินดีให้บริการนะคะ ไฟท้ายของรถนะคะ ดีไซน์มาสวยงามนะคะ ไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังนะคะ 4 จุดกันเลยนะ เซ็นเซอร์กันชนหน้าหลังเลยนะคะสำหรับแคมรี่คันนี้นะคะ เป็นตัว 2.0G ปี 16 นะคะ กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาแล้ว มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดนะคะ โลโก้ด้านหลังก็เป็นแบบโครเมียม ได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้าง ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างๆกันเลย บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ ลูกค้า โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมนะคะ การันตีให้เลยนะ มาดูบอดี้ด้านล่างกันบ้างนะคะ ล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ บอดี้ด้านล่างเนี่ยไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะคะโครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆนะ การันตีให้เลยนะคะ รถไม่เคยจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้า เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะคะ เพชรยนต์เนี่ยคัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคันเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะ ขอบยางตรงฝากระโปรงท้ายนะคะ เดิมๆนะ จิกลงไปนะคะ เห็นรอยเล็บนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปนะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ รถสวยนะคะ เกรด A นะคะ คัดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดติดต่อมาหาณัฐได้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ช่วงนี้ดอกเบี้ยถูกด้วยนะ เริ่มต้นอยู่ที่ 4 ปี 2.59% เท่านั้นนะคะ หรือลูกค้าอยากผ่อนนานๆนะ 7 ปีนะคะ ดอกเบี้ยอยู่เพียง 2.99% เท่านั้นเองนะคะ ค่างวดเนี่ยตกอยู่ประมาณ 12,000 นะ คันนี้ลูกค้ารายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ ออกคนเดียวได้เลยนะคะ ไม่ต้องค้ำนะคะ ใครที่สนใจนะ ติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะ เบอร์โทรนัด 0982609587 นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ VVTi-W นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 2,000 ซีซี 167 แรงม้านะคะ มาดูภายในห้องเครื่องยนต์กันนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมเลย ไม่มีนะคะในส่วนของคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆนะคะ ลูกค้า สามารถตรวจสอบประวัตินะคะที่มาที่ไปนะจากศูนย์บริการได้นะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะ การันตีให้เลยนะคะ คัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันนะคะ คันนี้สวยๆนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าจุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ แล้วก็แคมรี่เนี่ยเขาจะมีในส่วนของชุดโช้คนะคะ ช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงด้านหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะกลมๆให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะคะ โลโก้โตโยต้าตรงฝากระโปรงมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ฉงวนกันความร้อนนะก็ยังอยู่นะคะคันนี้ใครได้ไปรับรองว่าไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ ใครที่สนใจนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะ Toyota Camry 2.0G ปี 2016 นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 629,000 บาทนะคะ ลูกค้าผ่อนได้นาน 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59%เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงกันได้นะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ